สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะฉายเดียวแล้วจ้าพาพ่อแม่พี่น้องอ่ามากินขนมจีนน้ำยาป่าสำเร็จรูปนะคะใส่กุ้งเด้อพี่น้องมื้อนี้ผักเครื่องเคียงอีหล่าก็จะมีอ่าผักอีตู่ของอีแม่เพิ่นจ้ะยอดกำลังงามๆฝนตกแล้วก็ ผักขานะพี่น้องนะเก็บใหม่ๆสดๆแล้วก็เม็ดกระถินจ้าแกพ่อแสบพ่อนัวจ้ะพี่น้องจ้ะเอ้ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยสิหมดบ่บุเนาะ อืม ก็ใช่ อืม โอ้ นัวแฮง อืม การลูกโดดพริกก้นชั้นของอีแม่ เผ็ดให้นิดหน่อยนึง อืม ผักอีตู่จ้ะ อืม ฝนตกแล้วหย่อนงามงาม กระชายเป็นหัวหัว อืม นี่ไหมจ้ะหมักพริก อืม อืม สาวกระชายไปพร้อมๆกัน อืม นัวแซ่บพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อ่า ขายดิบขายดีในเพจอิหล่าพากินได้พี่น้องเด้อเพราะว่า ทำพริกแกงน้ำยาป่าสดไม่ประจำทุกมื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าวันหนึ่งนี่นี่อ่าอิหล่ากับอีแม่นี่สิเฮ็ดได้ประมาณสิบกว่ากิโลนะพี่น้องนะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง เป็นพริกแกงน้ำยาป่าสำเร็จรูปนะคะ เห็นบ่ ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยพี่น้องเด้อ เนี่ย ซื้ออ่าพริกแกงน้ำยาป่าแล้วก็ ได้ขนมจีนไปหนึ่งห่อนะคะในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะ แล้วก็มีแกงไตปลาด้วยพี่น้องเด้อ แกงไตปลาขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะนี่แหละพี่น้องนะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะหนึ่งแพ็คเนี่ยผสมน้ำเปล่าได้หกร้อยถึงเจ็ดร้อยมิลลิลิตร พอดีเป๊ะเลยนะพี่น้องนะ สำหรับอิหล่านี่ที่ลูกค้าเพิ่นซื้อไปนี่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะยกเว้นลูกค้าที่ชอบความเค็มมากกว่าปกตินะคะหมายถึงมากกว่าในในแพ็คที่ปรุงไปได้พี่น้องเด้อก็สามารถใส่น้ำปลาร้าเพิ่มเข้าไปได้นะคะอยากจะใส่กุ้งอยากจะใส่ปลาอยากจะใส่ลูกชิ้นปลาก็ได้ได้พี่น้องหรือตีนไก่ก็ได้นะคะ อืม ง่ายต่อการกินพี่น้อง สำหรับอ่า แม่บ้านยุคใหม่นะคะไม่ว่าจะยุคใหม่ยุคเก่านะพี่น้องจ๊ะก็สามารถใช้พริกแกงสำเร็จรูปตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าทุกคนก็เฮ็ดงานเนาะกว่าสิเลิกมา บ่มีเวลาไปซื้อไปตำนะพี่น้องกว่าสิตำเครื่องพริกแกงได้ครบทุกอย่างนะก็ใช้เวลานะคะอันนี้นะคะแค่ฉีกแล้วก็เทผสมน้ำก็กินได้เลยจ้ะไม่ถึงยี่สิบนาที อืม เครื่องเผ็ดเครื่องผักเม็ดกระถิน อืม อืมก็ใช้ หอมแดง อืม อืม อย่ามากินกับชายแต่พี่น้องเขาเห็นน้ำยาข้าวปุ้นเนี่ย ส่วนของในเครื่องของพริกแกงนี่ใช้ปลานิลนะคะ หนึ่งกิโลนี้แหละใส่ปลานิลสามตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่กระชายสับบดละเอียดนะคะ เครื่องทุกอย่างแล้วก็มีตอนกระชาย แซ่บหอมไม่คาวนะคะ เข้มข้นมาก อืม โอ้ลูกโดด นี่แม่พี่น้องเครื่องน้ำพริกหยัง พริกกลสั้นติหรือพริกอีหยังนี่ล่ะหอมนะคะ แต่เผ็ดหลาย อืม โอ้เผ็ด พริกกลสั้นไหมถือว่าสูบปากก็เลยเผ็ดแห้งอืมไปด้วยกันจ้ะ อืม อืม ตกสดน้ำ อืม อืม สดจังค่อยแซ่บ อืม ถูกใจ ขออนุญาตนะจ๊ะเด้อ โอ้ยหอม เครื่องมันพี่น้องมันข้นมากเลยนะคะ นัว โอ้อิ่มแห้งอีหลีพี่น้อง ใส่ผักหลายโพด เพราะว่าเป็นคนมากินเครื่องมันนะพี่น้องนะ แล้วจ้ะนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะอีหล่าก็อยากจะนำเสนอนะคะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ อีหล่าเฮ็ดเองนะพี่น้องจ๋าแล้วก็ ขายดิบขายดีมากเลยนะคะในเพจอิหล่าพากินด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ย คัดสรรมาอย่างดีนะพี่น้องนะอ่าหนึ่งกิโลเนี่ยอีหล่าใส่ปลานิ่นสดด้วยพี่น้องนะสามตัวใหญ่เลยนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรครัวเรือนแบบแน่นนะคะแล้วก็มีลูกค้าถามว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมคะมันเป็นพริกแกงน้ำยาป่าสำเร็จรูปนะคะพี่น้องจ๋าคือมีปรุงเป็นสูตรปลาร้านะคะปรุงทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องแค่ฉีกเทผสมกับน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าหกร้อยถึงเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะพี่น้องจะพอดีเป๊ะๆเลยจ้ะบ่ต้องปรุงอย่างเพิ่มยกเว้น คนนั้นเป็นคนที่กินรสจัดมากนะคะพี่น้องจ๋าอาจจะเติมพริกเข้าไป เติมความเค็มเข้าไป ถ้ามักหวานก็เติมน้ำตาลลงไปจังซี่นะพี่น้องนะสำหรับคนที่ชอบที่จัดมากกว่าในอ่าพริกแกงน้ำยาป่าที่ทำให้นะคะพี่น้องจ๋าแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็จะบอกว่าอร่อยมากค่ะอ่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามที่ถามมาก่อนที่จะสั่งซื้อก็คือว่า หนึ่งแพ็คเนี่ยทำทานได้กี่คนอ่าถ้า ถ้าเป็นคนกินไม่เยอะนะ ก็จะ สี่ถึงห้า คนแต่ว่าถ้าคนคนนึงเนี่ยกินเยอะเนี่ยก็จะได้เต็มที่ก็ประมาณสามคนหน่อยๆสามคนสามคนขึ้นไปนะพี่น้องนะประมาณนี้แหละนะคะแต่ว่าถ้า ถ้าแบบอยากจะเอาเข้มข้นมากก็ในประมาณ สามถึงสี่ คนนี่แหละค่ะเพราะว่ามันขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะพี่น้องเนาะนั่นแหละมันกะแซ่บมันกะนัวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ไม่คาวด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจแต่ว่าเอ๊ะอร่อยจริงหรือเปล่าทักแชท สอบถาม มาขอดูรีวิวจริงได้นะคะจะมีลูกค้าที่แบบว่าอ่าสั่งซื้อไปแล้วแล้วก็ลองทำทานดูก็จะมามี feedback ว่าเออโอเคหรือเปล่าปรับปรุงตรงนี้หรือเปล่ามีให้ลูกค้าอ่าดูก่อนตัดสินใจซื้อนะคะอ่าโปรโมชั่นนะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะพริกแกงจะเป็นอย่างนี้นะคะพริกแกงน้ำยาป่า เด้อพี่น้องเด้อเป็นพริกแกงตำเองนะคะ ตำเองเด้อพี่น้องเด้อขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะแล้วก็โปรโมชั่นเด้อพี่น้องเด้อ มีขนมจีนไปด้วยแบบนี้อ่าน้ำยาพริกแกงหนึ่งแล้วก็ขนมจีนหนึ่งห่อในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะอ่าถ้าใครสมมติว่าอ่าไม่ชอบพริกแกงน้ำยาป่านะคะอิหล่ากะมีพริกแกงน้ำยาไตปลาได้พี่น้องเด้อนี่จ้ะ เป็นแบบนี้นะคะเป็นเนื้อปลาโอนะคะพี่น้องจ๋ามีชิ้นเนื้อปลาโอให้ด้วยกลิ่นหอมนะคะแล้วก็เข้มข้นนะคะสูตรไตแท้ๆเด้อพี่น้องเด้อขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินก็มีโปรโมชั่นเช่นกันจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าซื้ออ่าน้ำยาแกงไตปลานะคะพริกแกงไปแล้วก็มีขนมจีนให้อย่างนี้หนึ่งห่อในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเช่นกันนะคะหรือจะเอาโปรนี้ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋านี่พริกแกงทั้งสองนี้นะคะ จะส่งฟรีนะคะในราคาสามร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะผู้ใดสนใจนะคะอยากจะลองกินพริกแกงน้ำยาป่าหรือพริกแกงไตปลาสำเร็จรูปแบบนี้นะคะก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเด้อสำหรับคลิปนี้หล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า